ครั้งหนึ่งครับรถคันนี้เคยมีราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านห้าแสนสามหมื่น บาทครับ แต่วันนี้ราคาค่าตัวหายไป เก้า ล้านกว่าบาทเลย แต่สิ่งที่ยังอยู่ไม่เปลี่ยนไปตามมูลค่าก็คือประสบการณ์การใช้รถตามแบบฉบับของผู้บริหารระดับสูงครับ ถามว่าคุ้มไหม เอาแค่เรื่องราคาอย่างเดียวก็คุ้มแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับผมก็อยู่กับ Lexus แอล เอส สามห้าศูนย์ Luxury ปี สองพันสิบเก้า ครับ เป็นรถเรือธงจากแดนอาทิตย์อุทัยครับ ซึ่งจากราคาค่าตัวตอนที่เป็นรถป้ายแดงเมื่อสัก ห้าถึงหก ปีที่แล้วเนี่ยสูงถึง สิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาทกันเลยนะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ครับราคาคือหายไปร่วมๆ เก้า ล้านบาทเลยนะครับ เหลือเพียงแค่ราคา สอง ล้านกลางๆเท่านั้นครับคำถามคือความหรูหราประสบการณ์แล้วก็คุณค่าที่เคยแบบว่าสูงเสียดฟ้าเนี่ยหายไปพร้อมกับราคาตัวรถด้วยหรือเปล่า ซึ่งในฐานะที่ตัวผมเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่คลุกคลีกับรถ Lexus มือสองมานานพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปหาคำตอบแบบเจาะลึกกันเลยนะครับ แล้วก็คำตอบหลายๆอย่างเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเป็นคำตอบที่หลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เคยทราบมาก่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากที่ดีไซน์ภายนอกของตัวรถกันก่อนนะครับท่านผู้ชมถ้าดูดีไซน์ภายนอกเนี่ยเราจะเห็นว่าโอเคแหละรถเขาสวยมากนะครับ แต่ทั้งนี้ผมอยากจะบอกว่าการออกแบบแบบนี้ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะครับ แต่ต้องยอมรับเลยท่านผู้ชมว่า Lexus แอล เอส สามห้าศูนย์ Luxury เนี่ยคือศิลปะเคลื่อนที่ได้ครับ อย่างเช่นตัวกระจังหน้า Spindle Grille เนี่ยที่หลายๆท่านมองว่ามันค่อนข้างใหญ่เทอะทะ แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่ากระจังหน้าแบบนี้ออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็มีลวดลายที่แตกต่างกันมากถึง ห้าพัน แบบนั่นเองนะครับ เพื่อทำให้ตัวรถเนี่ยมีดีไซน์ที่ออกแนวสะท้อนแสงได้แบบสมบูรณ์ที่สุดนั่นเองนะท่านผู้ชม ไม่ว่าคุณจะมองมุมไหนคุณจะเห็นความประณีตพิถีพิถันในทุกมุมมองเลยนะครับ และอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยก็คือสีของรถ Lexus นะครับ โดยเฉพาะรุ่นเรือธงแบบ Lexus แอล เอส สามห้าศูนย์ Luxury คันนี้เนี่ยวิศวกรเขาไม่ได้พ่นสีแค่ สามถึงสี่ ชั้นเหมือนรถทั่วไปนะครับ แต่ว่ามีกระบวนการพ่นสีและขัดด้วยมือในบางขั้นตอนด้วยทำให้สีตัวถังนะครับมีความลึกมีมิติที่มองยังไงก็ไม่เหมือนใครนะครับ นี่คือความใส่ใจที่ประเมินค่าไม่ได้นะท่านผู้ชม แล้วถึงแม้ว่ารถคันนี้ครับเขาจะมีอายุ หก ปี แต่ท่านผู้ชมลองดูสภาพสีตัวถังด้านนอกรอบคันดูก่อนครับ ยังดูสวยเงางามไม่ต่างจากเมื่อ หก ปีที่แล้วเลย ซึ่งถ้าเป็นรถแบรนด์อื่นๆเนี่ยที่ไม่ได้ใช้กระบวนการทำสีแบบรถ Lexus นะครับ สีจะไม่ได้ดูสดแล้วก็ดูใหม่ตลอดเวลาแบบนี้แน่นอน ก็นับได้ว่าเป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันเลยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งสำหรับท่านผู้ชมเนี่ยที่ต้องการรถผู้บริหารในระดับพรีเมียมชั้นสูงเลยนะครับและต้องการตัวรถที่มีสภาพสวยไม่ต่างจากรถใหม่ในราคาที่ประหยัดไปได้ เก้า ล้านบาทแบบนี้เนี่ย ผมถือว่านี่เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะครับ คราวนี้ก็ท่านผู้ชมสิ่งที่พิเศษเพิ่มเติม นอกเหนือไปจากปรัชญาการออกแบบที่ไม่ใช่แค่ตัวรถจะต้องสวยอย่างเดียวเนี่ยก็คือเรื่องของมิติตัวถังด้านนอกนั่นเองท่านผู้ชม และด้วยการออกแบบตัวรถที่ถูกขัดเกลามาอย่างดีนะครับ จึงทำให้ตัวรถคันนี้ดูสุขุมครับ ไม่จำเป็นต้องไปบอกใครว่าโอเค ฉันดูหล่อดูสวยดูหรูดูแพงนะครับ แต่ว่าคนที่มองเข้ามาที่ แอล เอส สามห้าศูนย์ คันนี้เนี่ยเขาจะเข้าใจได้ทันทีว่านี่คือรถหรูได้แบบไม่ต้องตะโกนนะ เจ๋งมากนะนะครับแต่ทั้งนี้ครับท่านผู้ชมไฮไลท์ที่แท้จริงของ Lexus แอล เอส สามห้าศูนย์ Luxury คือส่วนของ ภายในห้องโดยสารทั้งหมดเนี่ยแหละ อย่างเช่นตรงส่วนของแผงประตูท่านผู้ชมลองสังเกตที่แผงประตูนะครับ นี่ไม่ใช่พลาสติกหรือหนังธรรมดา แต่มันคือออริกามิ pleat ครับ โดยคำว่าออริกามิเนี่ยคือศิลปะการพับกระดาษของญี่ปุ่นครับท่านผู้ชม และคำว่า pleat เนี่ยก็คือคำภาษาอังกฤษครับ หมายถึงรอยพับหรือว่ารอยจีบ เมื่อนำคำทั้งสองคำมารวมกันเนี่ยจึงได้ความหมายว่ารอยพับแบบออริกามิครับหรือการพับจีบแบบญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งการจับจีบภาพด้วยมือลักษณะนี้เนี่ยทาง Lexus เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากการพับกระดาษของญี่ปุ่นครับและยังได้รับแรงบันดาลใจเพิ่มเติมจากศิลปะขั้นสูงที่เรียกว่าคิริโกะ cut glass ครับหรืองานกรีดแก้วด้วยมือพอมาถึงตรงนี้ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่านี่คือสิ่งที่รถยุโรปในราคาเดียวกันให้คุณไม่ได้แน่นอนครับเรียกได้ว่าสำหรับรถ Lexus โดยเฉพาะในตระกูล แอล เอส มันคือจิตวิญญาณของทากุมิครับหรือว่าสุดยอดช่างฝีมือของ Lexus ถ้าหากคุณชอบลักษณะงานดีไซน์ที่มีความสมบูรณ์แบบประณีตไร้ที่ติรถที่ผ่านการออกแบบจาก Lexus Takumi Master เท่านั้นที่จะตอบโจทย์ทางด้านนี้ครับท่านผู้ชมแต่ยังไม่หมดเท่านั้นครับส่วนที่เป็นงานหนังอื่นๆในห้องโดยสารอย่างเช่นตัวเบาะก็เป็นวัสดุเกรดพรีเมียมทั้งสิ้นตัวเบาะหนังเองก็เป็นเกรด aniline ที่นุ่มที่สุดนะครับแล้วก็มีการฟอกตัวหนังมาแบบพิเศษให้สัมผัสใกล้เคียงกับผิวคนมากที่สุดด้วยและเบาะนั่งในห้องโดยสารทุกตำแหน่งเลยเนี่ยยังสามารถปรับระดับรวมได้ถึง ยี่สิบแปด ทิศทางด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ก็ท่านผู้ชม Lexus แอล เอส สามห้าศูนย์ Luxury คันนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้ขับขี่อย่างเดียวนะครับส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ในรถประเภทนี้ก็คือเบาะ วี ไอ พี ด้านหลังครับซึ่งผมเองเนี่ยเคยมีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่เป็นเจ้าของรถ Lexus ตระกูล แอล เอส หลายๆคนเลยนะครับแล้วก็หลายๆคนที่ผมได้พูดคุยด้วยเนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าซื้อมาแล้วแทบไม่ได้ขับเองเลยครับเพราะว่าการนั่งอยู่ตรงตำแหน่งที่นั่ง วี ไอ พี ก็คือการพักผ่อนที่ดีที่สุดระหว่าง การเดินทางครับท่านผู้ชม ซึ่งตัวเบาะหนังที่ดูหรูหราแบบนี้ทาง Lexus เนี่ยเขาใส่ระบบนวดที่ติดตั้งมาพร้อมกับตัวเบาะด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ระบบนวดที่สั่นเบาๆด้วยนะ แต่สามารถนวดกดจุดเสมือนกับว่ามีคนมานวดให้กับเราจริงๆได้อีกด้วยครับ รวมถึงยังมีหน้าจอ Rear Touch Screen Operation Panel ที่อยู่ตรงพนักเท้าแขนกลางของเบาะหลังเอาไว้ใช้สำหรับสั่งการควบคุมได้หลายอย่างด้วยนะครับ เช่น การปรับเบาะเอน การนวด การตั้งค่าการอุ่นเบาะ การปรับอุณหภูมิและระบบปรับอากาศของผู้โดยสารแถวหลัง การควบคุมระบบเครื่องเสียงและความบันเทิงบางส่วน และเมื่อพูดถึงความบันเทิงภายในห้องโดยสารแล้วเนี่ย ภายในห้องโดยสารมาพร้อมกับชุดเครื่องเสียง High End Audio Mark Levinson ครับ ติดตั้งคู่กับลำโพงทั้งหมด สิบสอง ตำแหน่ง พร้อมกับการออกแบบระบบกันเสียงรบกวนชนิด Passive Noise Control ที่มีกระจกบังลมหน้าและข้างแบบ Acoustic Glass ครับ มีการชิวขอบประตู สาม ชั้น การใช้โครงสร้างตัวถัง จี แอล เอ Platform ที่แข็งแรงลดการสั่นสะเทือน และมีฉนวนซับเสียง และวัสดุ damping รอบคันที่เป็นวิศวกรรมการป้องกันเสียงรบกวนแบบใช้วัสดุล้วนๆ ไม่ใช่ด้วยระบบ Active Noise Cancelling แบบอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกับรถยุโรปรุ่นอื่นๆครับ จึงทำให้เสียงในห้องโดยสารเงียบสนิทเหมือนอยู่ในห้องสมุด พอมาบวกคู่กับชุดเครื่องเสียง Mark Levinson แล้วบอกได้เลยว่าคุณจะได้รับประสบการณ์แบบคอนเสิร์ตฮอลล์ส่วนตัวดีๆ นี่เองครับ คราวนี้ครับท่านผู้ชมเรามาดูหัวใจหลักเครื่องยนต์ วี หก ที่ไม่ได้เน้นแรงแต่เน้นนุ่มขนาด สามจุดห้า ลิตรกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์สันดาปเพียวๆ ไม่มีเทอร์โบ ไม่มีมอเตอร์ไฟฟ้า ไม่มีระบบช่วยส่งกำลังใดๆนะครับ เป็นเพียงแค่เครื่องยนต์ สามพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ซีซี ปกติ สามร้อยสิบห้า แรงม้า ซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าไม่มีอะไรหวือหวาเท่าคู่แข่ง ซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าไม่มีอะไรหวือหวาเท่าคู่แข่งเหมือน บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ Mercedes-Benz เลยนะครับ แต่ คุณผู้ชมกำลังมองผิดจุดครับ หัวใจหลักของ แอล เอส สามห้าศูนย์ เนี่ยไม่ใช่ความแรงครับ แต่คือความนุ่มนวลที่สมบูรณ์แบบนั่นเอง เครื่อง วี หก รหัส แปด จี อาร์ เอฟ เค เอส บล็อกนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความเสถียรนะครับ มีความทนทานสูง และการส่งกำลังที่เรียบเนียนเหมือนสายไหมกันเลยทีเดียวฮะ ตัวเครื่องเนี่ยถูกจูนมาให้ทำงานคู่กับเกียร์ สิบ สปีดครับ เพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์ทุกครั้งแทบไร้รอยต่อโดยสิ้นเชิง นี่คือรถสำหรับผู้บริหารที่ชีวิตไม่ต้องรีบร้อน แต่ต้องการความผ่อนคลายในทุกการเดินทางครับ ซึ่งจากมุมมองของผู้ที่ใช้รถจริงมาเนี่ย จากที่ผมได้พูดคุยกับเจ้าของ Lexus แอล เอส หลายๆท่านเลยนะครับ มักจะบอกว่าข้อดีของเครื่องยนต์ เอ็น เอ หรือว่าเครื่องสันดาปเพียวแบบนี้เนี่ยคือความสบายใจในระยะยาวแบบไม่มีเจอปัญหาจุกจิกกวนใจครับ หรือถ้าต่อให้มีปัญหาเนี่ยก็จะมีปัญหาจุกจิกน้อยกว่าเครื่องยนต์เทอร์โบของฝั่งยุโรปมากพอสมควรเลย ส่วนค่าบำรุงรักษาในระยะยาวก็เป็นมิตรกว่าที่หลายๆคนคิดเยอะเลยนะครับ และเมื่อนำทุกอย่างเนี่ยมารวมกันทั้งหมดครับ ทั้งด้านศิลปะการออกแบบวิศวกรรมยานยนต์แบบประณีตพิถีพิถันครับ การที่ Lexus เขาเลือกใช้เครื่องยนต์ที่มีความนุ่มนวลนะครับ มีเสียงเครื่องที่น่าฟังเนี่ยพอรวมทั้งหมดตรงนี้แล้วทำให้นี่เป็นสิ่งที่หลายๆคนครับยอมที่จะควักเงินในกระเป๋าตัวเองเป็นจำนวน สิบเอ็ดจุดห้า ล้านเนี่ยจ่ายเลยฮะเพื่อที่จะซื้อประสบการณ์ที่สมบูรณ์แบบครับ และเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านมีคำถามนะฮะว่าโอ้ทำไมรถที่ดีขนาดนี้ ราคาถึงตกลงมาเยอะมากแบบ เก้า ล้านเลย อย่างแรกที่ผมอยากจะสื่อก็คือค่าเสื่อมตามธรรมชาติของรถ flagship ซีดานท่านผู้ชม ซึ่งนี่เป็นเรื่องปกตินะครับที่รถยนต์ประเภทนี้เนี่ยจะมีค่าเสื่อมราคาที่ค่อนข้างสูงมากครับ อย่างที่ สอง ก็คือค่านิยมแบรนด์ท่านผู้ชม โดยเฉพาะในตลาดบนสุดเนี่ยคนไทยครับยังให้ความนิยมกับรถแบรนด์ยุโรปมากกว่านั่นเองทำให้ราคาขายต่อบอกตรงๆนะว่าอาจจะสู้ บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือว่า Mercedes-Benz ไม่ได้เลยครับ และอย่างที่ สาม ครับ Lexus แอล เอส รุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดแบบ แอล เอส ห้าร้อย เอช ที่มีราคาป้ายแดงสูงกว่าเนี่ยรถรุ่นนี้เขาได้รับความสนใจได้รับความนิยมมากกว่านะครับ จึงทำให้ แอล เอส สามห้าศูนย์ Luxury เนี่ยอาจจะถูกมองข้ามไปบ้างท่านผู้ชม แต่ทั้งนี้ครับนี่คือโอกาสทองของคนที่ซื้อมือสองโดยเฉพาะเลย แล้วถ้าถามว่ารถคันนี้เหมาะหรือว่าไม่เหมาะกับใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวเอาในส่วนที่ไม่เหมาะก่อนละกันนะครับรถคันนี้ไม่เหมาะกับคนที่ชอบขับรถเร็วๆนะครับชอบความเร้าใจเน้นความสปอร์ตนะครับขับขี่บนถนนแล้วนี่คือแบบเจอช่องไม่ได้เลยเห็นแล้วต้องแซงต้องมุดซ้ายมุดขวาตลอดแบบนี้จะไม่เหมาะนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเหมาะกับคนที่อยากจะได้รถที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดเหมือนกับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆที่ขายอยู่ในตลาดนะตอนนี้ด้วยนะครับแต่ว่า Lexus แอล เอส สามห้าศูนย์ Luxury คันนี้จะเหมาะอย่างยิ่งกับผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จครับต้องการตัวรถที่สะท้อนรสนิยมความสุขุมไม่ต้องอวดใครครับคนที่มองหาความสบายในการเดินทางขั้นสูงสุดทั้งขับเองด้วยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะคนนั่งหลังเนี่ยแล้วก็เหมาะกับคนที่ให้คุณค่ากับงานฝีมือความประณีตแล้วก็ความน่าเชื่อถือในระยะยาวมากกว่าความแรงแล้วก็โลโก้นั่นเองนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วการเลือกซื้อ Lexus แอล เอส สามห้าศูนย์ Luxury มือสองในวันนี้เนี่ยคุณไม่ได้จ่ายเงิน สอง ล้านกว่าบาทเพื่อที่จะได้รถปี สองพันสิบเก้า สีดำสภาพสวยๆแบบนี้อย่างเดียวนะครับแต่คุณเนี่ยกำลังจ่ายเพื่อซื้อประสบการณ์และคุณภาพระดับ สิบเอ็ดล้านห้าแสนสามหมื่น บาท ที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่านี่คือการลงทุนในความสุขความสบายและความผ่อนคลายในทุกๆกิโลเมตรและถึงแม้ว่าราคาตัวรถอาจจะลงมาจากป้ายแดงเยอะมากๆแต่คุณค่าของตัวรถคันนี้ไม่เคยลดลงตามราคาเลยแม้แต่น้อยครับคุณล่ะครับคิดว่าการจ่ายเงินเท่ารถยุโรปป้ายแดงเพื่อแลกซื้อประสบการณ์ระดับประธานบริษัทแบบนี้มันคุ้มค่าไหมใครมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับส่วนตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าท่านผู้ชมรับชมคลิปนี้แล้วถูกใจยังไงผมฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถยนต์มือสองเจาะลึก insight ดีๆแบบนี้อีกนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านมากเลยครับสวัสดีครับ